หลังจากคุณออฟและคุณจ๊อบได้แสดงตัวตนโปรยเสน่ห์กับความสามารถที่งัดเอามาโชว์สาวๆกัน ตอนนี้ครับคะแนนของสองหนุ่มนั้นเท่ากัน จึงต้องมาตัดสินจากคะแนนของคุณหลุย แล้วชะตากรรมของชายโสดจะเป็นอย่างไร คุณหลุยเท่านั้นครับที่จะตอบได้ไปลุ้นกันเลยครับ
หลังจากที่ได้ดูตั้งแต่โชว์แสดงความสามารถ เมื่อกี้โชว์ของจากลีลาจากวิธีการพูดคุยทุกๆอย่างจากแรงดึงดูดโดยปราศจากการเห็นคิ้ว
ครับ
ค่ะ
หลุยขอเลือก คุณออฟค่ะ
โอ้โห และก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณออฟนะครับคุณเป็นชายโสดในค่ำคืนนี้ที่ผ่านสู่รอบต่อไป
แต่ว่าคุณจ๊อบก็ยังทำให้สาวๆเนี่ยเสียดายได้นะคะ
นั่นน่ะสิก่อนอื่นขอดูใบหน้าที่แท้จริงของคุณจ๊อบหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห
คิ้วเข้มเลยอ่ะ
คิ้วปึกมาเลยเสียดายหรือเปล่า
คิวปิดก็มาด้วย
เสียดายหรือเปล่า
คิ้วปิดมาพร้อมคิ้วเลยใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ก็ความจริงแล้วเขาก็เป็นผู้ชายที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าสไตล์เราเหมาะกับคุณออฟมากกว่า
คุณจ๊อบครับอยากจะฝากบอกอะไรกับสาวโสดในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ เอ่อถึงวันนี้ผมจะไม่ได้ไม่ใช่คนที่ถูกเลือกนะครับ แต่ว่าผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกับ
อืม
ทั้งสามท่าน
นะครับ
โอ้โห
ถ้าอยากจะรู้จักมากกว่านี้กรุณาขอเบอร์สาวๆไปด้วยนะครับนอกรอบยังพอมีอยู่นะครับ
อันนี้หลังไมค์แล้วกันครับ
วันนี้ทางรายการรักด่วน Fast Love นะครับต้องขอขอบคุณคุณจ๊อบนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับเชิญทางนี้ครับโอเคครับ คุณออฟครับตรงกลางเลยครับ
เชิญตรงนี้เลยค่ะ
อืมคุณเป็นที่ถูกอกถูกใจสาวๆในค่ำคืนนี้ฮะเรามาถามสาวๆก่อนนะครับคุณหลุยส์ครับ
ค่ะ
คะ
ที่เราเลือกคุณออฟเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร
โอ้ยตั้งแต่บอกตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะว่าสไตล์การแต่งตัวนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนใจเย็นแล้วเมื่อกี้โชว์พ่นไฟแบบบาดใจมากเลยอะ
เป็นผู้ชายที่กล้ามากเลยนะฮะ
<laughs> จริง
โชว์พ่นไฟมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาพ่นกันได้
ค่ะ
ๆใช่ค่ะดูลง
นะก็เลยชอบ
ดูน่ารักค่ะ
ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอมาเห็นความสามารถในการพ่นไฟนี่ชอบเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่มาอีกท่านหนึ่งสิครับตอนแรกชอบคุณจ๊อบอยู่ดีๆทำไมถึงเปลี่ยนใจฮะเปลี่ยนใจมาชอบคุณออฟได้ยังไงคุณเจ
อืม หนุ่มของเรา
พอพอตอนนี้มันขาดความอบอุ่นจริงๆค่ะ
อบอุ่น
เหรอ
แล้วเขาทำให้เราได้โดยแบบ
อ๋อ
ถึงจะแบบให้ทุกคนแต่เราเรารับได้อะ
เหรอฮะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ
ขนาดแค่เสี้ยวเดียวเราก็อุ่นแล้วใช่ไหมคะ
เหรอฮะ
แบบนี้ต้องพ่นไฟให้ก่อนนอนหรือเปล่า
ถ้าบางที
ก่อนนอนเนี่ยโดยเฉพาะคุณเจนะ
ก่อนนอนพ่นไฟเล่น
เปลี่ยนเป็นกอดอุ่นๆแทนได้ไหมคะ
เออ
แม่หวานหยดย้อยแบบนี้เล่นเอาหนุ่มออฟของเรานั้นยิ้มกลุ้มกลิ่มกันเลยทีเดียวครับ
มาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าสาวๆนั้นอยากจะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของคุณออฟ คุณออฟครับ
ครับ
ขอดูใบหน้าที่แท้จริงของคุณหน่อยได้ไหมครับ
อะไรครับ
โอ้โห
นี่
ดูไปหน้าคุณออฟก็คล้ายคุณกัปตันเหมือนกันนะ
กัปตันอะไรครับ
จริงๆ
กัปตันนี่แหละกัปตันคูมาเน่นี่แหละ
อ๋อ
นะฮะแต่กัปตันร้านอาหารผมไม่ได้เล่นหรอกนะฮะ
โมเมบอกเหมือนกัปตันอเมริกาดูอบอุ่นขึ้นมาทันที
อย่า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 ครับอย่าครับโดยเฉพาะคุณโมเม คุณไม่ได้เลือกคุณออฟมาตั้งแต่แรก
ต้องเตรียมไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
พวกคุณนี่นะสาวโสดคุณไม่รู้จักชะตากรรมของตัวเองซะแล้ว
ทำไมอะคะ
มาถึงตอนนี้คุณทำเป็นยิ้มไป ต่อไปนี้นะคุณต้องยอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ มาถึงตอนนี้ครับ
เกมเปลี่ยน
เกมเปลี่ยน คุณออฟครับ
ครับ
คุณช่วยเลือกหญิงโสดที่คุณไม่สเปคที่สุด ออกไปทันทีหนึ่งคนครับ
อืม
อืมเมื่อกี้มีคนไม่เรียกผมด้วยนี่
มี
โอ้
อ๋อคนกลางครับชื่อโมเม
เอาไม่ต้อง
เกริ่นมาอย่างเงี้ยลุกออกกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะแล้วแต่คุณนะ
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกคุณแล้วคุณจะไม่เลือกเขาแล้วแต่นะฮะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเขาเนี่ยยังเป็นสเปคของคุณอยู่
เออเออ
เราสามารถที่จะศึกษากันและลองปรับจูนกันได้
ครับผม งั้นผมขอเลือกคุณ คุณเจแล้วกันครับ
ทำไมคุณถึงเลือกคุณเจฮะคนที่ต้องเลือกคนนี้โมเมฮะคนกลาง
ถูกต้องค่ะ
คุณจำชื่อผิดหรือเปล่าทำไมทำไมทำไมออฟทำไมฮะ
คุณเจเขาเขาไม่ใช่สเปคอะครับ
คุณเจอยากจะฝากบอกอะไรครับก่อนที่จะจากคุณออฟไปครับคุณเจ
ถ้าพ่นไฟบาดใจมากค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นงานอดิเรกได้แล้วก็ไม่ได้แบบทำร้าย
อืม
ตัวเองอะนะคะ ถ้าแบบ
ครับ
ก็ทำต่อไปมันดูแบบมีเสน่ห์มากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้รายการต้องขอขอบคุณคุณเจนะครับที่มาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญของคุณออฟนะครับในการค้นหารักด่วนในค่ำคืนนี้ กับหนึ่งคำถามของคุณออฟและก็หนึ่งคำตอบของสาวโสดแต่ละท่าน ถ้าพร้อมแล้วเชิญตั้งคำถามได้เลยครับ
ผมอยากจะถามคุณทั้งสองคนว่า สมมติว่าต่อไปเราได้คบกันผมอยากให้คุณทั้งสองคนช่วยเรียงลำดับความสำคัญหนึ่งเพื่อน สองแฟน สามงานสี่ครอบครัว และเพราะอะไรครับ
คุณออฟจะถามใครก่อนครับ
ผมขอถามคุณโมเมก่อนแล้วกันครับ
ครับอ้าว
ค่ะ ก็ถ้าระหว่างเพื่อนแฟน งานครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับผม
อย่างแรกเลยที่โมเลือกคืองานค่ะ อย่างที่สองคือครอบครัวค่ะ อย่างที่สามคือเพื่อนค่ะ และอย่างสุดท้ายคือแฟน แต่ไม่ได้แปลว่าแฟนจะไม่มีความสำคัญ เพราะว่าด้วยงานคุณเป็นแฟนคุณต้องเข้าใจว่าทำไมเราถึงเลือกงานที่หนึ่ง และด้วยครอบครัวคุณเป็นแฟนคุณต้องเข้าใจว่าทำไมเราถึงเลือกครอบครัวไว้ที่สอง และยิ่งคุณเป็นแฟนคุณต้องยิ่งรู้จักเพื่อนเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเพื่อนมาก่อนคุณคุณก็สามารถมาแจมกับเพื่อนเราได้ถูกไหมคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญคุณหลุยส์ครับ
ค่ะสำหรับหลุยนะคะหลุยก็จะเลือกคล้ายๆกับโมเมเหมือนกัน อันดับแรกคือหลุยเลือกงานก่อน เพราะว่างานแสดงถึงความรับผิดชอบของเรา อันดับที่สองหลุยจะเลือกครอบครัวของหลุยก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นครอบครัวของเรา อันดับที่สามหลุยจะเลือกแฟนก่อน เพราะเราใช้ชีวิตด้วยกัน และอันดับที่สี่หลุยจะเลือกเพื่อนค่ะ
สี่สิ่งนี้เป็นสี่สิ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในชีวิต
ใช่ อืม
แต่ไม่รู้นะคะว่าวันนี้เนี่ยคำตอบของสาวโสดคนไหนที่จะตรงใจกับคำตอบของคุณออฟค่ะ
นะครับ เราพักกันสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันว่า คู่รักด่วนของคุณออฟในค่ำคืนนี้จะเป็นใครครับ สักครู่เดียวครับ